วันนี้เรามีกิจกรรมให้ได้เสี่ยวกันทั้งทั้งทริปแน่นอน
น้ำน้ำไหวไหมเนี่ย
วู้เจอครั้งที่แล้วยังเสียวไม่หายเลยมาเจอครั้งนี้ชวนเล่นเสียวอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับทีมนักแสดงจาก PlayboyyThe Series สวัสดีครับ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 แนะนำตัวก่อนเลย
ครับผมข้าวโอ๊ต ศุภศิลป์ครับ
ผมวิวิทย์ปรุลิศครับ
สวัสดีครับเดช ณรงค์เดชครับผม
สวัสดีครับผมโบนะครับ
วันนี้ชวนมาเล่นเสี่ยวกันเออแต่ตอนนี้ร้อนแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในที่ร่มๆกันดีกว่าเนาะไปครับไปครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับเสี่ยวแรกของเราก็คือ Merry Go Round หรือว่าม้าหมุนนั่นเองเป็นไงบ้างหลังจากจบซีรีส์ไปแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆขอบคุณเสียงตอบรับ
ชินกับการที่มีมีทุกคนอยู่นะครับ
เออ
แต่ว่าพอซีรีส์จบไปมันก็แบบมันเหงาอะครับทุกคนคือแบบ
อยากมีอีก
ใช่ครับอยากมีอีกอยากมีซีรีส์อีกอะ
รู้สึกเหงาเหมือนน้องเลยก็รู้สึกว่าปกติอะเราจะมาจะมานั่งดูแบบว่าดูตลอดอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ อี พี on มันพฤหัส
ได้เจอกันทุกอาทิตย์เนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีไงแฟนๆก็แบบเวลาไลฟ์หรือว่าอะไรเงี้ยแฟนๆก็บอกว่าคิดถึงอยากดูต่อ
พี่ข้าวโอ๊ตเป็นไงครับ
ตั้งแต่ตอนที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนเรามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วก็เพื่อนๆของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้นในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตที่มากขึ้นครับผม
ซีรีส์จบแล้วก็มีแฟนมีตใช่ไหมเสร็จสิ้นไปแล้วความรู้สึกมันได้เจอแฟนๆแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆมากที่มาร่วมแฟนมีตวันนั้นอะไรเงี้ยเราเราไม่คิดเลยว่าเราจะ
มากันเยอะเนาะ
มากันเยอะขนาดนี้มีทั้งแฟนชาวไทยแล้วก็ต่างชาติอะไรเงี้ยที่มาหาเราเรารู้สึกว่าเอาเรา ปลื้มปลื้มใจมาก
เอาตรงๆนะครับเราก็รู้สึกดีใจที่พวกเราแบบได้ซ้อมโชว์กันมานานแล้วก็ได้โชว์ให้ทุกคนดูแบบได้เห็นว่าโชว์ของพวกเราเป็นยังไง
หลังจากนี้นะครับมันเราจะได้แบบไปแฟนมีตที่ต่างประเทศบ้างไหม
ก็อยากไปครับเพราะอยากให้แฟนๆเนี่ยเสียวเหมือนกับแฟนมีตที่ผ่านมา
เฮ้ยมาเสียวยังไง
รายการนี้ครับ
อ๋อ อ่ะอันนี้ถือว่าคุยกันพอหอมปากหอมคอเพราะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมให้ได้เสี่ยวกันทั้งทั้งทริปแน่นอนแต่ว่ามันจะเสียวมากเสียวน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันนะครับไป
ไป บ๊ายบาย
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภารกิจแรกของเรามาเกม
นั่นคือเกมไหนเกมอะไร
ก็คือว่าให้แบ่งทีม ทีมละสองคน เอออ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตั้งชื่อทีม
ชื่ออะไรดี
เรือวิวิท
ทำไมต้องอ๋อโบ๊ทวิวิท
อ๋อ
เรือวิวิท
เรือวิวิท
โอเค
แจ๋ว
สาว
โอ้โหใหญ่มาก
แต่ละทีมเราจะมีให้เลือกทั้งหมดคือสอง choice แล้วเราจะมีประโยคที่ให้จำจำภายในหนึ่งนาทีจำให้ได้
โอเคครับ
แล้วเราจะให้ขึ้นไปเล่นที่ทาคาดาดิสโก้
ทาคาดาดิสโก้
จะเป็นจานเหมือนจานดิสโก้ให้ขึ้นไปเล่นหนึ่งรอบแล้วกลับมาให้พูดประโยคที่เราจำไปก่อนขึ้นเดี๋ยวเราจะให้สิทธิ์กลุ่มที่ตั้งชื่อได้ก่อนเลือกว่าเอาเบอร์หนึ่งหรือเอาเบอร์สอง
เบอร์สองครับ
เบอร์สอง อ่ะเบอร์สองเบอร์หนึ่งอันหนึ่งนาทีครับ เอาป้ายมา มาพร้อมไหม เป็นไงบ้างแต่ละคน
สบายมากเลยครับ
สักสิบรอบยังได้
ใช่เอาแบบหมุนหมุนลูกข่ายยังได้
แต่ลืมภารกิจไปหรือเปล่าทีมดีเขาท่องกันใหญ่เลยนะทีมเนี้ย
โอ้ไม่มีครับ
จำไม่ได้
เออเห็นโบ๊ทตอนนั่งคือเก่งนะเมื่อกี้เก่งไหม
มากเลยบอกเลยว่าธรรมดาธรรมดา
เอออันนี้แค่แบบเพิ่งเริ่มต้นนะป่ะก็คือชื่อทีมว่าอะไรนะ เสียวเออนี่เสียว
เสียวอีสิบต้นมกทายาวัน
ธรรมะจากกัปปวัตนสูตรอาทิตตะ ตะตะอะไร
ตะอะไร
ตะไม่ได้จำ ตะดาดา
จาดา
เริ่มมาคือถูกถูกตรงแบบมากเหลือประโยคสุดท้ายก็คืออาทิตตะปริยา สูตร
โอ้มันสูตรเหมือนกัน
ขาดนิดนึงโอเคถือว่าโอเคอ่ะมาอีกทีนึง
ผมพร้อมครับ
เรือวิวิส
ผมเป็นตัวแทนให้เดี๋ยวพี่โบ๊ทพูดเดี๋ยวพี่โบ๊ทพูดประโยคสุดท้ายให้
เออ
ขอขอพูดก่อนจำได้แรง
ซูชิเป็นเพื่อนซีกับชูสี เพื่อนซีชี้ชูฉีกับซูชิแล้วพากันไปนั่งตีชิงฉาบดังชงเชง
เออ
เอาคนเดียวจบเลยเหรอ
เกือบถูกอ่ะให้ให้อีกรอบหนึ่ง
ผิดตรงไหนหมายถึงว่าสะกดผิด
ผิดตรงแล้วไปนั่งอะไร
แล้วพากันไปนั่ง
เออนั่งอะไร
แล้วพากันไปนั่ง ชิงช้า
เออ
ตีชิงฉาบดังชงเชงชงเชง
เอ อเออ เขาชนะแล้วเนี่ย
เป็นไงล่ะ
อ่ะภารกิจแรกก็คือ เรือวิวิทได้หนึ่งคะแนน
น้ำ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 
ไม่ไหมอ่ะ เมื่อกี้ใคร
Oh my god
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรไม่มีเมื่อกี้ไม่มี
อะไรเมื่อกี้อะไร
ไม่มีอะไร
เข้าน้ำเฉยๆปวดท้อง
ตาแดงตาแดง
ออกมาในตาแดงก่ำเลยนะ
มาที่ภารกิจที่สองครับ ภารกิจที่สองก็คือ เรามาอยู่ที่เครื่องเล่น Enterprise หรือว่าเสาสายรุ้ง
ตื่นเต้นอ่ะอยากเล่น
แต่ว่าเราก็มีภารกิจให้อีกหนึ่งอันก็คือ เราจะมีให้เลือกอีกแหละหนึ่งกับสองแล้วให้คำนวณจะเป็นตัวเลขที่คำนวณตามแล้วขึ้นไปแล้วค่อยมาตอบเนาะเหมือนกันเมื่อกี้เขาเลือกไปแล้วทีนี้บ้างเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ
เราตอบพร้อมกันไหมว่าเราเอาเบอร์อะไร
โอ้โหเอาเบอร์สองเอาเบอร์สอง
เบอร์สองเมื่อกี้สองอันนี้เบอร์หนึ่งอ่ะจับเวลา
รอดูนะครับรอดูนะครับ
สนุกมากครับ ตาแดงหมดแล้ว
โอเคอยู่เนาะ
สนุกมากครับ สนุกมาก สบายครับทุกคน
ให้ทีมนี้ตอบก่อนนะครับ ทีมนี้เลือกอันที่สองใช่ไหมคำตอบคือเท่าไหร่
สิบแปดครับ
สิบแปด หนึ่งบวกห้าบวกแปดคูณสองลบสิบเท่ากับสิบแปดถูกต้อง
พี่เชื่อใจน้องชายอยู่แล้ว
ทีมหนึ่งคำตอบคือ
อ่านลบยี่สิบสาม
เฉลย สิบสามลบเก้าบวกสี่ลบหกคูณห้าเท่ากับสิบทำไมดูอ่ะดูเมื่อกี้เหรอ
ผมไม่ได้คิดเลยอ่ะ
หนึ่งคะแนนเท่ากัน เย้ แต่กติกา ใครที่นั่งสีส้มคนนั้นชนะ เขาก็ชนะอยู่แล้ว ก็คือเป็นสองต่อหนึ่งถูกไหม
ไม่แต่เสมอเพราะว่าเมื่อกี้ใครทีมไหนอ้วกทีมนั้นชนะ
น้ำน้ำน้ำ
ไม่ไหมอ่ะ เอาเสมอ
ตอนนี้เสมอแล้ว
เออ
ขอบคุณที่ผมที่อ้วก
เอาผมไปล้วงคอได้ไหมครับทันไหม
ไปเดี๋ยวเราไปภารกิจต่อไปตอนนี้สองคะแนนเท่ากันจ้า
เย้
เย้
เป็นไงบ้างผ่านมาสองภารกิจแล้วเป็นไงแต่ละคน
ว่าสนุกมากวันนี้
สนุก
แต่ว่าจะไม่มาอีกแล้ว
แต่ไม่มาแล้ว
ไหวอยู่
รอเล่น
ใช่
นี่ว่าเป็นเรื่อง
ยังไหวอยู่ครับ
แต่ทีมแต่ทีมนี้เราได้รู้ว่าใครเป็นนักสู้ที่สุดก็คือแช่ จะเล่นทุกอย่างเล่นทุกคนไม่ดูเพื่อนเลย
จนเขาไม่มีใครจะเล่นกับผมแล้ว
อ่ะและแน่นอนครับเห็นเรามาเปลี่ยนชุดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาสยาม Amazing Park เราต้องมาเล่นสไลเดอร์นะแต่ว่าเราก็มีเกมคือว่าเราจะให้จับเป็นคู่ไป
ครับผม
เอ่อแต่ละทีมเป็นคู่ไปแล้วก็สไลด์ลงมาอันบนสุดเห็นไหมครบแล้วลงมาลงมาเสร็จแล้วก็ว่ายมาที่จะรออยู่ปลายทางใครมาถึงก่อนจะมีสิทธิ์ตอบคำถามก่อนเป็นคำถามแบบว่าเป็นคำตอบอย่างเช่นเนี่ยนั่นเหรอตอบว่า
บางกอก
สมมติเนี่ยนั่นเหรอ
สยาม Amazing Park
นกนภา
ใครได้คะแนนหรอบอกให้
เคยได้ยินครับแต่ว่าลืมมันนึกไม่ออก
ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันไป คุณผู้ชมครับเนี่ยจะบอกว่ามันมีกติกาหักมุมคือว่าถ้าใครที่มันเลือกสไลด์ลงมาคือสีเขียวเนี่ยจะเป็นทีมที่ชนะเดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะเป็นคนชนะไปจ้า
วันนี้มีสองลูกสีส้มกับสีเขียวใครจะเลือกสีอะไร
ผมครับ
พี่เดชเลือกเลย
ผมอะต้องเลือก
โอเคผมเอาสีเขียว
อ้าว
นานเกิน
อ่าได้ได้
โอเค
ได้โอเคคราวนี้สีน้องเดชสีส้มตรงนี้สีเขียว
ครับผมครับนั่นแหละครับผมไปดูกันว่าใครจะชนะ Let's go
Let's go
You
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เอาต่อได้อีกเร็วกระถูก
ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะเปียกเปียก
เปียก ส่งซิกแล้วตายเถอะ
นั่นแหละครับ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ผมใครถูกอ่ะ เอ้า
พี่ถูก มาเลยมาก่อนแต่ว่าตอบช้า
อ่ะน้องโอ๊ตน้องโอ๊ตใครเลือกสีอะไรลูกเขียวกับส้ม
ผมขอส้มแล้วครับวันนี้นำส้มมาตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวโบทสีเขียวแล้วกันครับ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ตอบว่า
ห้า
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยโอ๊ตเราพี่โอ๊ตก็ตอบด้วยเร็ว
เอาพี่โอ๊ตตอบว่าอะไร มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงคล ปีเองที่ ปีเองที่อยู่ปีเองที่
พันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะพันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตายเถอะ
โอเค อันนี้ถือว่าได้เท่ากัน แต่เรามีกติกาก็คือ จำได้ไหมว่าใครลงสไลเดอร์สีอะไร
โอเคผมเอาสีเขียว
น้องเดชสีส้มน้องนี้สีเขียว
ผมผมขอส้มแล้วครับวันนี้นำส้มมาตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวโบทสีเขียวแล้วกันครับ
อย่าบอกนะว่าสีส้ม
ชนะแน่นอน
กติกาบอกว่าถ้าใครลงสีส้มคือ แพ้
แต่ได้ได้แต่ได้
เด็ดพุ่งเปิดประตูให้โอ๊ตหน่อยเด็ดพุ่งเปิดประตูให้โอ๊ตหน่อย
ไม่ส่งซิกเลยนะ
มาถึงภารกิจสุดท้ายแล้ว
ครับผม
เรามาอยู่ที่เขาเรียกอะไรทะเลเทียมทะเลเทียมตอนนี้เหมือนทะเลเลยนะเออเรามีภารกิจก็คือว่าให้ตักน้ำโดยใช้ฟองน้ำและ มาเก็บในนี้ซึ่งแบ่งกันเป็นคนละทีมเนาะใครได้น้ำมากสุดคนนั้นชนะ มา
ห้าสี่สามสอง
เต็มแล้วครับเต็มแล้วเต็มแล้ว เราได้ทีมชนะแล้ว รู้เลยไปเดี๋ยวเราไปสรุปสรุปคะแนนกันบนชายหาดไป
ไป
และแล้วเราก็ได้ทีมที่ชนะแล้วนั่นคือ เหลือวิวีนั่นเอง วันนี้ต้องขอบคุณ น้องๆมากที่มาร่วมสนุกกันนะถ้ามีโอกาสกันเดี๋ยวมาอีก
มากครับ
ดีมากๆเลยครับ
อ่ะ สามารถติดตาม PlayBoyy ได้ที่ไหนบ้างแต่ละคน
ครับผมก็ Instagram นะครับข้าวโอ๊ต underscore official ครับผม
ครับผม N D underscore D O U B L E underscore R ครับ
ผม V V I T P H R ครับ ผมโบ๊ทพากรนะครับ B O A T P A K O R N ครับ
ครับอ่ะต้องติดตามกันเลยเนาะเพราะว่าแต่ละคนจะต้องมีอะไรเสียวๆให้แฟนๆได้ดูแน่ในอินสตาแกรมเนาะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่นะคะที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำนั่นคือสยาม Amazing Park นะคะที่ให้เราได้มาสนุกจอยๆกันอย่างนี้ และอยากจะบอกว่าเขามี Big Holiday ด้วยที่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับโปรโมชั่นพิเศษมากๆ จากบัตร หนึ่งพัน บาทลดเหลือ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และก็ยังมีเครื่องเล่นที่เป็นเครื่องเล่นใหม่ด้วยนั่นคือ Choo Choo Adventure นะครับเป็นรถไฟแห่งความสุขนะครับ มาร่วมสนุกกันได้นะสำหรับรายละเอียดสามารถติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็หน้าเพจของสยาม Amazing Park นะครับ วันนี้พวกเราลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย